ค่ะขั้นตอนแรกนะคะของการใช้ พัฟเกลี่ยรองพื้น Moji Spongy นะคะนั่นก็คือต้องชุบน้ำหมาดๆก่อนเนาะเพื่อให้รองพื้นเนี่ย ติดทนนานนะคะ นี่เลย ชุบน้ำหมาดๆแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาแต่งหน้ากันเลยนะคะ ลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ บริเวณใต้ตาแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะก็ลงรองพื้นโดยใช้เจ้าตัวนี้เลย ด้านนี้เนาะ แต่ถ้าบริเวณที่เราต้องใช้เจ้าตัวนี้นะคะ บริเวณนี้ก็คือตามซอกจมูกนะคะ บริเวณ นี่เลยใต้ตา บริเวณทุกซอกทุกมุมเลยที่เข้าถึงยากนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยเกลี่ยคอนซีลเลอร์และรองพื้นนะคะ พอชุบน้ำแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้รองพื้นและคอนซีลเลอร์นะคะ เข้าถึงรูขุมขนได้ง่ายนะคะ แล้วก็เนียนเรียบด้วยดีกว่าการใช้มืออย่างแน่นอนค่ะ ก็เกลี่ยรองพื้นนะคะ โดยใช้พัฟเกลี่ยรองพื้น Moji Spongy เสร็จแล้วนะคะ เรียกได้ว่าใช้ตัวนี้เนี่ยรองพื้นเนี่ย ติดแน่นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ผิวเรียบเนียนด้วยนะคะสำหรับวิธีการทำความสะอาดก็ไม่ยากเลยนะคะ แค่เอาไปล้างนะคะ ไปชุบน้ำหมาดๆนะคะ แล้วก็ลงด้วยสบู่อ่อนๆนะคะ แล้วก็ผึ่งในที่ร่มให้แห้งนะคะ ก็สามารถนำกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ เดี๋ยวเฟียจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะคะสำหรับตัวนี้เลยเจ้า Moji Spongy นะคะ กล่องน่ารักแบบนี้เลย อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ